ก็ขอบคุณนะวันนี้มาก็มีคำถามอยู่ สามสี่ คำถามนะครับ ก็วันนี้อยากให้ทุกคนได้ อะไรล่ะมีความสุขกันบ้างนะผมคิดว่า เราก็พูดคุยกันมาเยอะแล้วล่ะหลายๆเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่มันมีปัญหาในเรื่องของการเมืองต่างๆเหล่านี้นะครับวันนี้ก็ขอให้รอกกตประกาศผลอย่างเป็นทางการวันนี้เขาก็แก้ปัญหาเป็น ระยะไปนะเป็นเรื่องของกกตนะครับเป็นกระบวนการของเขาเพราะฉะนั้นหลายคนมีบางคนออกมาพูดเลยรัฐบาลแห่งชาติมันใช่มันมันไปได้ยังไงยังไม่รู้เลยนะวันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญเขาเขียนว่าไงแต่กฎหมายเลือกตั้งเขาว่ายังไง ใช่ไหมรัฐบาลจะมาจากไหนอะไรต่างๆก็ขั้นตอนจะไม่จบเลย นะเพราะฉะนั้นก็ไปดูที่พูดวัตถุประสงค์เพื่อต้องการอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครไม่ใช่ใครนึกอยากจะกำหนดกติกาขึ้นมาใหม่อะไรก็ได้มันไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับ มันต้องมาดูกฎหมายนะทำความเข้าใจกับกฎหมายให้ดีนะครับ เรื่องของการเชิญตัวแทนทูตผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวแทนทูตจริงหรือเปล่าตอนนี้ให้กระทรวงการต่างประเทศเขาติดตามอยู่นะครับพูดคุยกับเอกอัครราชทูตต่างๆผมก็ไม่อยากให้เป็นการความขัดแย้ง นะเพราะว่าเราก็จำเป็นต้องอยู่ในโลกใบนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรา ก็ปฏิบัติตามทุกอย่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญไทยกฎหมายไทย นะทุกเรื่องเป็นเรื่องของกฎหมายทั้งสิ้นนะ ไม่ว่าจะคดีเก่าคดีใหม่ต่างๆเหล่านี้นะเรื่องศาลทหารมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วมันก็มีมานานแล้วอันนี้คดีมันเกิดตั้งปีห้าแปดระหว่างนั้นมีการใช้คำสั่งอยู่ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็มีการปลดล็อกไปแล้วคำสั่งนี้นะเพราะในช่วงนั้นก็ช่วงบ้านเมืองยังไม่สงบไม่เรียบร้อยอยู่ มันก็มีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษในช่วงนั้นนะครับคราวนี้เมื่อเราปลดล็อกไปแล้วเนี่ยเราก็ปรึกษาทางกฎหมายแล้วก็ไม่สามารถจะทำย้อนขึ้นไปข้างบนได้ เว้นแต่ว่าหลังจากนั้นมานะก็ไม่เข้ากระบวนการศาลทหารและศาลทหารของเรามีมาตั้งหลาย หลายสิบปีมาแล้วนะไม่ได้มาตั้งใหม่สมัยรัฐบาลผมเมื่อไหร่ล่ะ นะมันก็จำเป็นนะสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องของต่างประเทศก็คุยกันต่อไปให้เขาเข้าใจในเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้เอาอะไรมาพันกันไปพันกันมาก็ต้องมองวัตถุประสงค์ นะคนที่เชิญคนที่มาคนที่นำมาอะไรแล้วแต่ นะผมไม่อยากให้ คนไทยเนี่ยไปคล้อยตามมากนักอะนะเพราะว่าเป็นเรื่องของของกระบวนการธรรมของเราเองนะครับถ้าเราไม่ไม่เชื่อมั่น ไม่ยึดถือกระบวนการธรรมของเรามันก็เป็นโอกาสที่ใครจะแทรกแซงเข้ามามันก็ด้วย ความหวังดีไม่หวังดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ทำเข้าใจกันต่อไปนั่นเองนะ เรื่องของสถานการณ์ไฟแล้งวันนี้ก็มีการพูดคุยทุกครั้งนะครับในการประชุมคอรอมอเนี่ยก็จะมีการสอบถามเรื่องความคืบหน้าหรือปัญหาในเรื่องของ ภัยแล้งที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ก็หลายพื้นที่วันนี้เราทราบซึ่งประกาศพื้นที่ไปสองพื้นที่ใช่ไหมสองจังหวัดมั้ง นะคราวนี้สิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือว่าเราต้องมามองที่ว่าปัญหาเรื่องน้ำนะโดยที่ปรากฏการณ์เอลนีโญนะซึ่งฤดูฝนจะสั้นลงฝนอาจจะตกน้อยลงหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของอุตุนิยมวิทยาเขาประเมินมาในฤดูฝนหน้าเราต้องเตรียมการตรงนี้นะ ถ้าเราไม่เตรียมการตัวเราเองมันก็ลำบากนะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคใช่ไหม วันนี้น้ำประปาหลายแห่งมันก็มีปัญหาแหล่งน้ำไม่พอผมก็ให้ไปขุดบ่อบาดาลเพิ่มเติมนะหรือไม่ก็มีการขนย้ายไปนะเพื่อจะให้การบริการประชาชนให้ให้ทั่วทุกพื้นที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ โดยระบบน้ำทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบันตำบลจ่ายน้ำตำบลส่งน้ำเหล่านี้นะครับนี่คือปัญหาที่เราต้องทำให้มัน ให้มันดีขึ้นนะเราก็ทำมาเยอะแล้วล่ะแต่มันยังไม่พอหรอกนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการสร้างเครือข่ายความเชื่อมโยงการบริหารจัดการน้ำที่มัน มันมากขึ้นไปกว่าเดิมนะเราก็ทำมาตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็ทำไปมากพอสมควร นะแต่มันยังไม่พอมันขึ้นอยู่กับปริมาณกักเก็บน้ำที่มีอยู่นะครับ อันที่สองก็คือน้ำเอ่อเพื่อการเกษตรใช่ไหม น้ำอุตสาหกรรมไม่ค่อยมีปัญหาเพราะก็จะมีแหล่งน้ำของเขาเป็นส่วนใหญ่นะในการใช้น้ำ แต่ของภาคการเกษตรนี่ปัญหาเยอะเพราะว่ามันมีทั้งน้ำในพื้นที่ ชลประทานนะซึ่งเขื่อนหลายสิบเขื่อนคราวนี้มีปริมาณน้ำน้อยลง ขณะเดียวกันภาคการเกษตรของเราก็ยังไม่ค่อยปรับเปลี่ยนตัวเองมากนักนะจะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีมาตรการในการกำหนดพื้นที่การปลูกข้าวนาปลัง นะครับจำนวนหนึ่งแต่ปรากฏก็ปลูกเกินไปหลายเป็นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนะ เราให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ปลูกไป ร้อยห้า ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันอาจจะเป็นผลมาจากราคาข้าวมันดีขึ้นไงเพราะฉะนั้นเขาก็ปลูกโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงว่าเอ๊ะเจ้าน้ำจากไหนอันนี้มันต้องสร้างความเข้าใจกันเพิ่มเติมมากขึ้นนะ รัฐบาลก็พยายามทำทุกอย่างอ่ะตั้งแต่เรื่องของการ อะไรเกษตรแปลงใหญ่การปรับเปลี่ยนการปลูกพืชแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าประชาชนไงเกษตรกรก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับในเรื่องของรายได้ของเขาอะไรของเขารัฐบาลก็ต้องหามาตรการเพิ่มเติมไปอีกแหละก็ไปเรื่อยๆนะก็แก้ปัญหาไป ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับความเดือดร้อนของประชาชนแต่อย่าขอร้องนะการปลูกข้าวเนี่ยในพื้นที่ที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย นะถ้าน้ำฝนมันน้อยลงในปีหน้ามันก็ลำบากอีกนั่นแหละยังไงก็ลำบากอยู่แบบนี้มันก็ต้องฟังรัฐบาลบ้างนะครับให้ความร่วมมือกันบ้าง น้ำอุตสาหกรรมพูดแล้วน้ำอีกอันที่จะ อาจจะมีปัญหาในระยะต่อไป ก็คือปริมาณน้ำที่เราต้องปล่อยเพื่อผลักดันน้ำเค็มในกรณีที่เข้ามาในพื้นที่ตอนในถ้าไม่มีน้ำเพียงพอเราใช้กันหมดตรงในประเทศเนี่ยไม่มีน้ำผลักน้ำออกไปไปปากปากทะเลเนี่ยจะทำยังไง นะเพราะฉะนั้นอันนี้เราคือปัญหาของเราดินมันจะเค็มมากขึ้น อันนี้เลยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม เราก็หามาตรการหลายอย่างมาดูแลการเกษตรมากที่สุดนะจะพูดง่ายๆว่ามากที่สุดอาจจะมากกว่าอย่างอื่นด้วยซ้ำไป นะแต่คราวนี้ก็ต้องเห็นใจว่าเอ๊ะพื้นที่ชลประทานของเราเนี่ยมันก็ทำได้จำกัดนะ มันด้วยลักษณะพื้นที่บ้างนะดินการกักเก็บน้ำระดับความสูงต่ำพวกนี้เพราะฉะนั้น ก็จากกฝากประชาชนพี่น้องประชาชนเกษตรกรช่วยเข้าใจด้วยนะโดยเฉพาะ ทีแมปก็ทำไปแล้ว ว่าตรงไหนที่มันมีน้ำดีตรงไหนที่จะปลูกพืชชนิดใดได้บ้าง ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนตรงนี้ไปเลยปัญหานี้มันก็จะพันอยู่แบบนี้แหละ แล้ววันหน้ามันก็จะเสียหายมากขึ้นกว่านี้นะเพราะมาตรการในการเยียวยามันก็ต้องตามมาอีกใช่ไหมถึงแม้ว่า สี่ห้า ปีเราทำบริหารการน้ำได้ดีพอสมควร นะก็ยังไม่หมดหรอกปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย แล้ววันนี้ก็มีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาอีกเรื่องฝุ่นผงละอองอะไรทำนองเนี้ยนะซึ่งผมก็กำชับไปทุกวันน่ะมีการรายงานจากส่วนหน้ามาถึงผมทุกวัน ก็ทราบสถานการณ์ดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าครั้งแรกที่ลงไปก่อนหน้านั้นประมาณสัก สองพัน กว่าจุดใช่ไหม วันนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆสองร้อย สามร้อยมันก็ขึ้นลงตามสถานการณ์นอกประเทศด้วยไง วันนี้ผมก็ทำหนังสือไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะ ทางประเทศทางลาวทางเมียนมานะให้ช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ในส่วนของทหารกับทหารก็ติดต่อกันส่วนมหาดไทยก็จังหวัดใกล้เคียงก็ติดต่อกันไปประสานกันไปวันนี้ก็มีการหารือร่วมกันนะมีการประชุมร่วมในระดับพื้นที่ทั้งไทยและเมียนมาไปแล้วนะครับก็มีการมอบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไปให้เขาช่วยกันดับไฟป่าฝั่งเขาบ้าง มันต้องแก้ไปอย่างนี้นะ เราแก้บ้านเราแต่บ้านเดียวบางทีมันก็แก้ไม่ได้หรอกมันมาจากข้างนอกด้วย อากาศมันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะบางวันก็อากาศมันหนักฝุ่นละอองมันก็มากพอพอมันอากาศมันเริ่มเคลื่อนไหวได้แล้วฝุ่นละอองมันก็ลดลง ก็สิ่งสำคัญที่สุดอยากจะฝากขอบคุณพี่น้องประชาชน ในทุกจังหวัดนะภาคเหนือด้วยนะเพราะเราช่วยกันทำทุกจังหวัดในขณะนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้สั่งการไปก็ได้รับการปฏิบัตินะได้อย่างดียิ่ง นะก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยนะครับให้มากที่สุด นะเพราะหลายพื้นที่เนี่ยถ้าทุกคน ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงก็จะไม่รู้หรอกว่ามันยากง่ายแค่ไหน นะมันไม่เหมือนไฟดับอยู่ที่พื้นราบ มันอยู่ในพื้นที่ป่าเขาถนนหนทางก็ไม่มีไง นั้นเราก็ต้องเข้าไปเดินเท้าเข้าไปหรือเอาฮอไปส่งลงใช่ไหมก็ต้องระวังด้วยวันนี้ก็ใช้ทั้งฮอ ทั้งของกระทรวงเกษตรทั้งของกองทัพบกเข้าไปตั้งหลายลำแล้วตอนนี้นะก็เอาน้ำไปทิ้งเอาน้ำไปไปดับบ้าง แล้วบางพื้นที่ก็ใช้คนเดินเข้าไปคราวนี้บางบางพื้นที่พอมันลุกไปแล้วมันดับยากแล้วล่ะ ไอ้ไม้ไผ่ไอ้เครื่องเป่าลมมันก็ใช้ได้ทำแนวกันไฟไง นะผมก็ได้สั่งการไปว่าในพื้นที่ที่มันลุกไหม้มากๆเลยบางทีมันดับไม่ไหวอันตรายก็ไปทำแนวกันไฟรอบๆให้มันจุดอยู่ในพื้นที่เป็นหย่อมๆหย่อมๆไป นะเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณด้วยหลายหมู่บ้านนะเขาก็จัดตั้งสมาชิกอาสาขึ้นมา หลายเรื่องนี้ต้องทำเข้าใจนะ บางครั้งผมเห็นข่าวมาว่าไปจุดไฟเผาตรงนี้จุดก็คือจุดถ้าจุดก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วก็ดำเนินคดีลงโทษไปแต่บางครั้งนี่ก็มีการจุดตามหลักการหลักวิชาการคือจุดดักหน้านะเพื่อไม่ให้มันลามเข้ามาในหมู่บ้านต่างๆนี่ก็ต้องแยกแยะให้ออกเขาสอบสวนได้นะไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ แล้วก็เท่าที่ทราบวันนี้ก็หลายอย่างก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ก็เราได้แต่ ให้ อะไรล่ะ อะไรนะ ฝนหลวง นะก็บินขึ้นทุกวันนะนะตรงไหนที่ความชื้นมันเหมาะสมก็ขึ้นไปแล้วก็ทำมาตกได้พอสมควรก็ไม่มากนักหรอกเพราะปริมาณความชื้นในอากาศมันน้อยไง นะอากาศร้อนมากสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเงี้ย นะนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กันว่าเอ๊ะเราจะอยู่กับธรรมชาติอย่างไร นะ ถ้าป่ามันน้อยลงจะยิ่งหนักกว่านี้ไหม นะหลายภูเขาก็หัวโล้นหลายภูเขาก็ไม่มีต้นไม้ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ใครทำอ่ะ ก็พวกเราด้วยกันทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นโทษใครกันไม่ได้รัฐบาลก็มีมาตรการต่างๆมากมาย ทั้งในเรื่องของการรับซื้อผลผลิตนะจากในพื้นที่ที่ไม่ถูกต้องก็ได้กำชับไปแล้วขอข้อมือบริษัทไปแล้วนะไม่ใช่ว่าแหมรัฐบาลไม่ไม่กล้าแตะต้องมันจะไม่กล้าได้ไง รัฐบาลต้องต้องทำแบบนี้แหละนะก็กำชับไปแล้ว นะวันหน้าเดี๋ยวจะ มันต้องเดินหน้าไปสู่อะไรสินค้า จี ไอ นะคือการกำหนดพื้นที่ว่าสินค้าเหล่านี้มาจากไหนพื้นที่ไหนถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายเพราะวันหน้ามันต้อง มันต้องยื่นไปหมดอะในการที่เสนอขายต่อไปอนาคต นะเพราะเขาจะดูว่าผลิตมาจากไหนด้วยไม่ว่าจะปาล์ม ยางอ้อยอะไรพวกนี้ข้าวสารไอ้ข้าวเดี๋ยวซ้ำไป ต้องหาที่มาให้ได้ทั้งหมดอะนะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะ เรื่องอีกเรื่องที่เป็นห่วงก็คือเรื่องการค้าปลีก วันนั้นผมก็เห็นทางสสวนะเขาก็ออกมาชี้แจงในโทรทัศน์หลายคนคงไม่ได้ดูอะนะเพราะไม่ไม่ไปสนใจเรื่องอื่นทั้งมากกว่าเขาพูดเป็นประโยชน์นะหลายอย่างเนี่ยมันลดลงเพราะอะไร การค้าอะไรมันเพิ่มขึ้นตรงไหน นะ ในส่วนของ พ่อค้าแม่ค้าขายปลีกควรจะต้องทำตัวอย่างไร สิ่งที่มันทำได้เร็วที่สุดคือตอนนี้ท่านต้องค้าขายทางออนไลน์ด้วยนะ หาสินค้าของท่านให้เจอแล้วก็ถ่ายรูปลงไปนะจดไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ถ่ายรูปลงไปมีที่มาจะขายอะไรก็ใส่ไปได้หมดนั่นแหละครับก็มีเสียค่าบริการเขานิดหน่อยเอง นะถ้าเราไม่ปรับตรงนี้นะเราเราจะ ขายของวันหน้าสู้เขาไม่ได้หมดนั่นแหละนะอยากให้ย้อนกลับไปดูนะวันนั้นเขาออกช่องสิบเอ็ดบ้าง นะผมก็พยายามเปิดโทรทัศน์ไปดูหลายๆช่องว่าเกษตรเขามีอะไรเพิ่มเติมไหม นะ เรื่องมาตรการสำคัญสำคัญของรัฐบาลวันนี้มีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็รับฟังความเดือดร้อนของประชาชน แต่มันต้องอธิบายกันมันต้องทดลองปฏิบัติกัน แล้วก็เขาก็ประเมินผลมาแล้วว่าก่อนที่จะมีการปรับปรุงการขาย ของร้านค้าปลีกเนี่ยนะรายได้มันหดลงแน่นอน พอมันไปเพิ่มมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นไอ้นี่สามสิบมันก็อยู่อยู่สามสิบถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ถูกเขาแย่งไปเป็นแปดสิบเก้าสิบวันหน้าก็ ก็ตกหล่นนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราต้องมีการแก้ไขการปฏิรูประบบการค้าของเรานะทั้งค้าปลีกค้าส่งส่งออกอะไรต่างๆเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้มันสำคัญ นะพอๆกับการเมืองที่ทุกคนสนใจในวันนี้ นะการเมืองเขาคือการบริหารการแผ่นดินเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ทำ ด้วยวิธีการเดิมๆทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นหลายอย่างเรามีการปรับแก้ไปแล้วนะวันหน้าเราก็คาดหวังให้รัฐบาลที่ทำหลายๆอย่างให้มีความต่อเนื่องนะถ้าไม่ทำแบบเรามาเนี่ยมันจะยิ่งกว่านี้ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องบริหารการน้ำน้ำท่วมภัยแล้งมันจะหลายจังหวัดแต่ก่อนเนี่ยสิบกว่าจังหวัดยี่สิบกว่าจังหวัด นะวันนี้เราก็หวังว่ามันคงไม่มากนักเพราะว่าเราก็มีมาตรการไว้แล้วแล้วประชาชนหลายส่วนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วไงเข้าใจไหมทุกอย่างในการปฏิรูปประเทศมันต้องมาจากประชาชน นะ เรื่องแผนงานโครงการต่างๆวันนี้เขาก็ทำอยู่แล้วข้างล่างจะบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำก็คงไม่ใช่ เพราะหลายอย่างเป็นการประชุมร่วมกันในส่วนขององค์การบริหารการส่วนท้องถิ่นข้างล่างเขามีงบประมาณของเขาเพราะฉะนั้นการทำอะไรเล็กน้อยเนี่ยเขาจะคุยกันไปตรงนั้นแล้วเสนอไปตรงนั้นถ้ามันไม่พอเขาก็เสนอไปที่กระทรวงกระทรวงก็ต้องหางบประมาณถ้าไม่มีก็เอางบกลางลงมาช่วยเขามันทำงานอย่างนี้ตลอดนะแตกต่างกว่าที่ผ่านมาเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ด้วยหลายอย่างเนี่ย ถ้ามันแก้นานๆมายังไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นมาแก้ห้าปีเนี่ยมันคงไม่ได้ทั้งหมดแต่อย่างน้อยก็ได้แก้ดีขึ้น เข้าใจตรงนี้สิครับนะอย่ามาเปรียบเทียบว่าผมมาอย่างนี้แล้วมันได้แค่นี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจะได้อย่างนี้ก็ผ่านมาปัญหานี้มันก็มา มากันมานานแล้วแหละนะผมก็ทำให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่วันหน้าก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะว่าไงนะวันนี้ท่านกระทรวงเกษตรกรมชลกระทรวงมหาดไทยได้มีการร่วมกัน สิ่งที่ผมต้องการก็คือการบูรณาการร่วมกัน ผมวันนี้ผมก็พูดในที่ประชุมนะ ว่าเออเราต้องมามาทบทวนกันใหม่ไหม ในเรื่องของวิสัยทัศน์ของประเทศไทยคือการที่เรามี ประเทศชาติมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมันคืออะไรใช่ไหมแผนงานยี่สิบปีมันคืออะไรแผนงานยี่สิบปีของเราคือเราจะมองว่าเราต้องมองอนาคตประเทศเราให้เห็นว่ายี่สิบปีข้างหน้าเราจะเป็นยังไงล่ะหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเราหลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางไปขึ้นระดับสูงให้ได้ คือมีรายได้ในการพัฒนาประเทศให้มากยิ่งขึ้น นะมันถึงจะมีเงินมาดูแลข้างล่างได้มากขึ้นอย่างที่ทุกคนต้องการวันนี้เราก็เริ่มต้นไปหลายรายการแล้วนะ เรื่องสาธารณสุขเรื่องการศึกษาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเราก็ทำไปแล้วล่ะแต่มันก็จำกัดไงด้วยงบประมาณที่มีอยู่งบประมาณลงทุนมันก็ไม่มากนักแต่เราก็หาวิธีการงบงบวิจัยพัฒนาแล้วก็ก็เพิ่มขึ้น นะแล้วก็นำสู่การปฏิบัติได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพของประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็อยากเห็นประเทศไทย เป็นประเทศที่มีความพร้อมในทุกๆอย่างแต่การที่มีความพร้อมได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการบริหาร วิธีการแล้วก็เรื่องงบประมาณใช่ไหม ถ้าเราไป ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยแล้วจะให้มันดีขึ้นมันไม่มีทางดีขึ้นนะครับ มันตัวเลขตามมันก็ขึ้นลงลงไปตามสถานการณ์โลกวันนี้สถานการณ์โลกมีปัญหาการประเมินของธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารโลกเขาก็ประเมินแล้วว่าจากเดิมที่ประมาณการว่าเศรษฐกิจโลกขึ้นประมาณสามกว่าถึงเกือบสี่เนี่ย สามจุดเจ็ด มั้ง เหลือประมาณ สองจุดหก เองเพราะสถานการณ์ภายนอกประเทศนะสงครามการค้าบ้าง อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะความขัดแย้งที่เกิดในโลกเราต้องสนใจโลกภายนอกเขาบ้างนะถ้าเรามัวแต่สนใจประเทศของเราแล้วเราก็มีปัญหาอยู่อย่างเงี้ย ขณะเดียวกันปัญหาภายนอกประเทศมันก็เยอะไง ถ้าเราไม่เอาทั้งสองอย่างมาแก้ปัญหาอย่างสมดุลนะประเทศไทยมันก็ไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งคือการเลือกตั้งนะการมีรัฐบาลก็ต้องเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะก็สุดแล้วแต่ นะก็ขอให้รอวัน ประกาศ ผลใช่ไหม รองรับในวันไม่เกินวันที่เก้าพฤษภาคมนะตามระยะเวลาที่กำหนดอยู่หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเปิดสภาอะไรก็ว่าไปตามกำหนดเวลามันมีอยู่แล้วนี่เก้าสิบวันหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็ต้องดูแต่กันที่ ถามว่าทุกวันทุกวันมันจะได้อะไรอ่ะมันไม่ได้อะไรหรอกแล้วก็ยิ่งขัดแย้งกันมากยิ่งขึ้น ใครจะพูดอะไรก็ตามก็ตามก็ขอให้คิดดูที่ว่าเขาพูดไปเพื่ออะไรหวังผลอะไรหรือเปล่าก็ต้องคิดอย่างนี้แต่ผมไม่ไปทะเลาะเขาหรอก นะเพราะผมยึดมั่นในหลักการ ของประชาธิปไตยยึดมั่นในกฎหมายในรัฐธรรมนูญผมก็เดินไปตามนั้นหมดมาโดยตลอดนะช่วยกันลดความขัดแย้งลงให้มากหน่อยแล้วกันวันนี้อย่าไปขัดแย้งกับต่างประเทศเขาอีกเลยนะก็มันอยู่ที่คนของเราอะนะ ไปไปทำอะไรกันมาล่ะนะเพราะนั้นเรื่องอะไรของเราก็เป็นของเราแก้ปัญหาของเราภายในประเทศให้ได้แล้วกันถ้าอย่างนี้อีกหน่อยก็ต้องต้องให้เขาประเทศต่างประเทศมาแก้เราทุกเรื่องไงทุกเรื่องเลยเหรอเรื่องของเรานะกฎหมายเรานะเข้าใจป่ะกระบวนการธรรมของเราเราต้องภูมิใจในความเป็นชาติของเราสิครับ ช่วงนี้ก็ขอความร่วมมือเกษตรกรในการงดทำนาปรังนะแล้วก็ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ไม่งั้นจะเกิดผลกระทบในวงกว้างนะ ถ้าฝนไม่ตกฝนไม่พอน้ำในเขื่อนปล่อยไม่ได้แล้วจะทำยังไงถ้าปล่อยหมดมันหน้าก็เดือดร้อนอีกเขาก็จะมีมาตรการในการปล่อยน้ำอย่างสมดุล บางทีมันก็ปล่อยไม่ได้พอปล่อยไม่ได้มันก็ตาย ถ้าปล่อยจนหมดก็ไม่มีน้ำใช้อย่างอื่นอีกต่อไปเลยเนี่ยมันเสี่ยงสูงนะ สอนแนะนำประชาชนอย่างนี้บ้างได้ไหมล่ะนะโอเคไหมสวัสดีนะจ๊ะ